ครับเราอยู่บนหลังของเจ้าแคทสามสองสาม สามสองศูนย์ จี ซี ครับ ครับอยู่บนห้องเครื่องฮะ ครับเสียงเครื่องยนต์ครับ เงียบครับ จอดพักกินข้าวครับแป๊บนึงครับแล้วก็ลุยงานต่อฮะ เรามานั่งดูเจ้า ZX สองร้อยขีดหนึ่งทำงานกันนะฮะ ฝั่งนี้จะเป็นพัดลมนะ พัดลมหน้าเครื่องจะอยู่อ่าพัดลมจะอยู่ฝั่งนู้นนะ ใหญ่ครับ ปูผ้าขึ้นไปนอนได้สบายนะฮะพลิกตัวได้สบายครับ รอลูกพี่กินข้าว นี่ก็เปลี่ยนปั๊มนะฮะหมื่นกว่าชั่วโมงก็มีสภาพอย่างที่เห็นครับแต่ทำงานทุกวันนะเครื่องไม่มีโลครับ แรงครับ